สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเส้นทางในฮอลลีวูดของ superman เวอร์ชันของแซ็ค ชไนเดอร์กันครับ ส่วนใครที่อยากชมประวัติ superman แบบเต็มๆแล้วก็คลิกชมตอนเก่าของ review Man of Steel ได้เลยครับ จากที่ได้มีการ reboot superman กลับสู่โลกภาพยนตร์อีกครั้งในชื่อใหม่ Man of Steel พร้อมกับรูปโฉมใหม่ในชุด bodysuit ผ้าคลุมสีแดง และที่แตกต่างจากเวอร์ชันอื่นก็คือไม่มีกางเกงในสีแดงอีกต่อไปแล้ว ด้วยฝีมือการกลับมาของผู้กำกับแซ็ค ชไนเดอร์และคลาร์ก เคนต์คนใหม่เฮนรี่ คาวิล
Accomplish wonders.
ทำให้ในภาคนี้เปิดตัวไปได้อย่างสวยงาม
My father believed if the world found out who I really was, they'd reject me. He was convinced that the world wasn't ready. What do you think?
จนต่อมาภาคต่อแต่ไม่ได้มาคนเดียวได้ดึงแบทแมนคนใหม่เบน เอฟเฟล็กมาแจมด้วยใน Batman v Superman Dawn of Justice ที่หลายๆคนค่อนข้างพอใจแต่ก็มีจุดติบ้าง จนหลายๆคนได้ชมเวอร์ชัน Ultimate Cut เรต R ยาว 3 ชั่วโมงก็กลับคำจากที่ด่ากันระนาวมาชื่นชมว่าน่าจะฉายเวอร์ชันนี้ตั้งแต่แรก และในภาคนี้เองที่จะเป็นการปูทางไปสู่ตัวละครภาคแยกตัวอื่นๆของ dc Comic และซูเปอร์ฮีโร่ตัวอื่นๆอีกเช่น The Flash Aquaman Cyborg
2400 hours successfully activated.
และที่เปิดกล้องไปเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือภาคแยกเดี่ยวของ Wonder Woman นั่นเอง
I can't let you do this.
และเพื่อปูทางไปสู่หนังร่วมฮีโร่อย่าง Justice League
I'm looking for warriors.
คล้ายๆทางฝั่ง Marvel นั่นแหละ
This stranger. Others like him. I'm building an alliance to defend us. It's very important that I see this man.
I heard about you. Didn't think you were real. I'm real when it's useful.
นอกจากจะมีหนังรวมฮีโร่แล้ว ฝั่งวายร้ายก็ไม่น้อยหน้า ก็มีกับเขาด้วยอย่าง Suicide Squad ที่นำโดยสุดยอดวายร้ายอย่างเจ้าโจ๊กเกอร์ ควงคู่มากับแฮร์รี่ควินและผองเพื่อนอีกมากมาย ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นคราวของฝั่ง DC ที่มารุกหนักในโลกภาพยนตร์ แข่งกับฝั่ง Marvel บ้างล่ะ ก็ในฐานะแฟนภาพยนตร์ก็คงได้แต่จับตาดูกันต่อไปว่าเส้นทางของเหล่าฮีโร่ค่าย DC นั้นจะไปได้ไกลสักแค่ไหนกัน มาแล้วสติกเกอร์ไลน์เจ้าหนูดาวอังคารจอมกวนจาก aplus studio โหลดกันได้เลยตามลิงก์ที่ขึ้นอยู่นี้ หรือโหลดที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ หรือค้นหาคำว่า A Boy from Mars โหลดเลยโหลดเลย สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ About a Toy รายการ review ของเล่นและของสะสมเจ๋งๆกันเช่นเคย และนี่คือรอแชทจะมา review figure ฝั่ง DC ก็ต้องเปลี่ยนลุคมาเป็น character ของ DC ให้เข้ากันหน่อยจริงไหมสำหรับคลิปนี้เราจะมา review ชายผ้าคลุมแดง superman กันครับ มาดูการดีไซน์กล่องกัน หน้ากล่องก็จะเป็นการใช้คู่สีน้ำเงินแดง มาจัดวางพร้อมโลโก้ superman แล้วยังใช้ภาพนักแสดงจริงมาซ้อนในโลโก้อีกด้วย ด้านล่างก็จะมีโลโก้ Batman v Superman พลิกมาด้านบนก็จะมีโลโก้เช่นกัน แต่ด้านข้างทั้งสองข้างไม่มีลวดลายอะไร ด้านล่างก็เช่นกัน ส่วนด้านหลังจะมีโลโก้ Batman v Superman และรายละเอียดต่างๆบนพื้นแดง เมื่อเปิดฝากล่องขึ้นมาก็จะเจอกับกระดาษอีกชั้นพิมพ์ลาย figure superman พร้อมชื่อและรายละเอียดต่างๆ เมื่อดึงกระดาษออกก็จะเจอกับถาดพลาสติกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ที่เห็นนี้คือชิ้นส่วนทั้งหมดในกล่องนี้แล้วนะครับจะไม่มีก้อนคริปโตไนท์แถมมาให้ เพราะว่าไม่ใช่ตัว special คู่มือที่ให้มา ก็บอกข้อควรระวังต่างๆส่วนก้อนคริปโตไนท์นี้ก็ไม่มียังจะใส่มาให้ช้ำใจอีกแน่ ก็อ่านทำความเข้าใจก่อนเล่นนะครับ ออกมาแล้วชายผ้าคลุมแดงไร้กางเกงใน จับหมุนตัวสักหนึ่งรอบก่อนเลย ผ้าคลุมเนี่ยนุ่มนิ่มมากครับก็จะเป็นวัสดุแบบใหม่ต่างจากตัวเก่า ดูรวมๆแล้วต้องบอกเลยว่าสวยกว่าตัวแรกฟ้ากับเหวเลย มาดูรายละเอียดของชุดกันชัดๆก็จะเห็นว่าชุดมีพื้นผิวเป็นลายนูนๆทั้งชุด รวมไปถึงโลโก้บนหน้าอกด้วย มาดูตรงจุดนี้กันสังเกตดีๆจะมองเห็น body ข้างในเป็นสีเงินๆซึ่งมัน work มากครับเพราะเวลาขยับมันจะไม่หนืดติดชุดมันจะลื่นๆปื๊ดๆแยกกันอย่างเป็นอิสระ นี่ครับ body ด้านในจะเป็นสีเงินแบบนี้ ไอ้ตรงสีเหลืองๆนั่นไม่เกี่ยวนะครับอันนี้เป็นภาพจากนักสะสมเมืองนอกที่ทำการ modify body ให้ล่ำขึ้นไปอีกสังเกตที่ข้อมือตรงปลายแขน จะเห็น body มันแลบๆโผล่ออกมานิดนึง อย่างที่บอกไปผ้าคลุมจะใช้วัสดุแบบใหม่ซึ่งนุ่มนิ่มมากมีน้ำหนักทิ้งตัวได้ดี การปั้นใบหน้าตัวนี้บอกได้เลยว่าที่สุดของความเหมือนเฮนรี่คาวิลลองเอาตัวเก่ามาเทียบสิชิดซ้ายไปเลย โดยฝีมือการปั้นของ YK Kim ศิลปินชาวเกาหลีทีมงาน Hottoys หลังๆมีทีมงานนักปั้นหน้าใหม่มาเสริมกันหลายคนเลยนะครับ สังเกตช่วงคอนี่คอจะยาวสวย ซึ่งได้แก้ไขจุดด้อยจากตัวที่แล้วที่คอตันๆ โลโก้ก็มีการแก้ไขเหมือนกัน มือที่ให้มาจะมีทั้งหมด 4 คู่คือ มือกำหมัด มือแบแบบที่ถืออยู่นี้ มือแบแบบนิ้วชิดชูมือบิน และมือแบแบบปล่อยหลวมๆสบายๆ สำหรับฐานถ้า Hottoys ตัวไหนที่มีลักษณะบินได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฐาน Dynamic Figure Stand แบบนี้ครับ มันก็จะดัดงอปรับได้อิสระตามใจอยาก บริเวณพื้นของฐานจะสามารถยกตัวโลโก้ขึ้นมาได้ด้วย และด้านหน้ายังมีเพจป้ายสีเงิน พิมพ์ชื่อไว้อีกด้วยดูดีมากๆ ลองจับพี่ซุปไปลอยดูซะหน่อย สำหรับจุดขยับตัวนี้มีทั้งหมด 30 จุด ส่วนหัวสามารถเงยหน้า ก้มหน้าได้ หันซ้ายหันขวาหมุนได้รอบ ซึ่งจะก้มหน้าได้เยอะ เพราะว่ามีข้อต่อแยกระหว่างหัวกับคอครับ ช่วงแขนสามารถกางแขนได้แบบนี้ อย่างที่บอกไปในช่วงต้นคลิปครับ body จะทำให้การขยับได้ลื่นมากๆ ทำท่าชูมือขึ้นสบายๆเลย งอแขนก็ไม่ติดขัดอะไร ทำท่าบินได้แจ๋วเลย ช่วงลำตัวสามารถงอท้องได้ หงายหลังก็ยังได้ ช่วงขายกขึ้นมาได้ขนาดนี้ งอเข่าก็งอได้สุดๆ เพราะมันจะงอแบบ2 สเต็ปครับ ช่วงข้อเท้าก็ยกลงยกขึ้น บิดซ้ายบิดขวาได้อิสระ เอาละได้เวลาไปชมภาพเท่ๆของพี่ซุปกันได้แล้ว
Avengers, time to work for a living.
รายการ About a Toy ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับ สามารถติดตามข่าวสารได้ทาง FANPAGE facebook.com/aplusstudiov2 เป็นเพจใหม่นะครับ ตามไปกดไลค์กันได้ และ YouTube Channel www.youtube.com/aplusx อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ